โห
โอ้
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> อืม
เป็นไงอะ
อืม อืม อืม
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบิเล่ เอิร์นเน่ channel นะครับ คือวันนี้เราจะมา เอ่อทำอะไรนะ
คือวันนี้เราจะมาดูคลิปใน TikTok นะ เออ วันนี้เรามีเกมมาให้เล่น
ดูคลิปใน TikTok
ใช่
เกมยังไง มันจะใบยังไงอะไร
ตะไบตะไบอะไร
มันยังไงอะ
คือเราจะมาดูคลิปใน TikTok นะว่า แล้วก็คนนั้นคือห้ามออกอาการ แล้วก็ห้าม ห้ามยิ้ม ห้ามเห็นฟัน แต่ออกเสียงได้
ออกเสียงได้
ใช่ห้ามให้เห็นฟัน
ห้ามห้าม
ห้ามเห็นฟัน
ไม่ห้ามขยับปากว่าว่าโอ้โหตายอย่างนี้ไม่ได้เลย
ใช่ ต้องให้ได้ยินแต่เสียง
ใช่ แล้วก็โดน แล้วก็ถ้าทำหน้าสีตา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 ยังไงมันจะเป็นยังไงก็โดนโดนอะไรอะ
โดนปะแป้งนะทุกคน
ฮะโดนปะแป้ง
คือวันนี้เรา เราจะเอาอารมณ์อร่วยก่อนเนาะ แรกๆเราก็จะแบบเอาแบบปะแป้งอะแบบปะหน้านิดนึงอะไรแบบนี้ไปก่อน
อะไรแล้วแต่ดีแล้วแต่ดี
อะไรขึ้นจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย
แล้วแต่ดี แล้วแต่ดี โอเคนะมาไปดูเลย
มา มาไปดูเลย มาคนแรกเริ่มที่ใครก่อน พี่ก่อนไหม
แล้วแต่
อ่ะไม่แล้วแต่ให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน ห้ามอะไรนะ ห้ามเห็นฟันนะ
อืม ไหน
คนแรกก็คือเบาะเบาะนะ อันนี้คือยังไม่ซบสถานหัวใจ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ไม่โดนใช่ไหม
อ่าใช่ไม่โดน
ว้าว เออก็ก็ไม่มีอะไรนะเออ ผมก็ชิว
เออ <laughs> ยังอย่าไปดูดิสลับกันทำไมอ่ะ
ๆอือหือ อืม
อ่ะเร็ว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 เขาจะดูปฏิกิริยา
อืมอืม อืมอืม
<laughs>
อืม อืม
เป็นไง
อืม
เสียอาการไหม
ก็ ก็ยังก็ยังทำอะไรผมไม่ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูดูต่อไปดูต่อไป
อืม อืม
โหดูจ้องเกินไปแล้วจ้องไปจ้องเกินไปแล้ว
อืม อืม
<laughs>
อืมอืม อืม ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ
อ่าดูดูต่อไป
ก็
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
ชิว อืม
มีเสียงได้ <laughs> ห้ามเห็นฟันนะห้ามเห็นฟันนะเห็นฟันนี่โดนเลยนะ
อื ม อืม อื
อืม
ม อืม อืม อืม
อือหือเบาๆหน่อย
อืมก็
อือหือ
อืม ฮะ ก็ยังทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดีนะ
เราไปดูคลิปกันต่อ
ต่อเลยอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย
ก็อันอันดีนะผมก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรกับเรื่องนี้เลย
อ่าใช่เปล่าในใจอาจจะแบบ
จริง
ในใจอาจจะแบบว้าว้าอย่างนี้เลยก็ได้อ่ะมาดูต่อเลย
ๆอ่ะต่อเลย
โห
โอ้
ไงบอกว่าห้ามออกอาการไง
อืม อืมอืม
ห้ามเห็นฟันห้ามออกอาการ
อืม
เองจ้องอะไรขนาดนั้นน่ะ
อืม
จ้องอะไรขนาดนั้น
อืม
หมดแล้วมั้ง
อืม
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
อืม
โอ้
อืม
พอแล้ว เราจะไปดูกันว่าคนไหนที่ทำให้พี่เขาเสียหลัก
ก็เมื่อกี้วิวทะเลสวยๆนะ
เออโอ้วิวทะเลสีอะไร
ฮะ
สีดำหรือสีฟ้า
สีฟ้า
อ๋อสีฟ้าสีฟ้า
ใช่โอ้โหที่แบบก็เอาผมไม่ลงอีกเหมือนเคยนะ
มีมี มีภูเขาไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีเอาถามมาถามได้เลยอ่ะอาถามได้มีอะไรบ้างอ่ะไม่ถาม
อ๋อไม่มี เอ่อผู้หญิงคนนั้นใส่สีอะไร
สีขาวกับสีดำ
<laughs> ชัดแจ๋วมากเลยอ่ะ
มีสร้อยด้วย
น่ะแสดงว่าดูละเอียดดูละเอียดพี่อะดูละเอียดเรารู้
ไม่ก็แบบ
โอ้ย
อื
ไม่ต้องดูแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องดูแล้วมั้ง
ม อืม อืม อืมอืมอืม
ใครจะใครผู้หญิงคนไหนที่จะทำให้พี่เขาเสียหลักมาดูเลย
อืม
โอ
อืม้
กลืนน้ำลายทำไมฮะ
อืม
กลืนน้ำลาย กลืนน้ำลายทำไมเมื่อกี้นี่ลูกกระเด็นดังเอือก
อืมอืม อืม
ไม่ต้องดูแล้ว
ไปแล้วครับไปดูคนต่อไปเลยนะ
คลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าก็เอาเอาผมไม่ลงอ่ะก็ผมไม่ออกอาการเลยเลยผมแบบ
อ่ะทำเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไงนะเมื่อกี้ทำไงนะ
<laughs> ผมไม่มี <laughs> อย่างอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวเมื่อกี้คือยังยัง
ก็ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ก็ยังไม่จบเกมไง
<laughs>
เมื่อกี้ยังไม่จบเกมบอกแล้วเมื่อกี้ยังไม่จบเกม
งั้นเหรอ อ่ะได้
<laughs> สะใจ
อืม
พอแล้วมั้งเอง ดูเยอะเกินไปแล้วน่ะ
อืม อืม
เป็นไงงานดีไหมงานดีไหม
อืม
อ๋อ
อืม
ไม่เห็นฟัน
อืม
ไม่ดูอ่ะ พอแล้วเขาอยากให้เองดูแล้วอ่ะ
อืม โอเคนะครับก็ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะ
เองเขาไม่อยากให้เอง
อืม ผม
เขาไม่อยากให้เองดูอีกแล้วอ่ะ
ผมแบบโอ้โห
เอง
อ่ะก็คือมาตาเอิญบ้างเลย
เขาไม่อยากให้เองดูอีกเลย
เอาตาเองบ้าง
เองอ่ะ
ฮะ
เขาไม่อยากให้เองดูเลยอ่ะอะไรเตรียม
<laughs>
คือเตรียมมือแล้วเหรอ
ไม่ก็อะไรก็รีบดูซิเนี่ย
อ่ะได้ได้ได้ มา คือเอิญชอบคนนี้มาก
อะไรเริ่มแล้วเริ่มแล้วพูดทำไมเห็นฟันเมื่อกี้เห็นฟัน
ไปเลยอ่ะ
อะไรเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขา
อ่ะ โอ้
อืม
เว้ยเห็นฟันเห็นฟันเมื่อกี้เหลือว่าหลุดปากหลุดปากไม่รู้เอ้ยหลุดปาก อะไรอ่ะ อืม
อืม
หมู แต่อย่าเห็นฟันนะเพราะเสียเปรียบอยู่มาก ไอ้งออาการอะไอ้งออาการอะ ไหนเอ้ย เฮ้ยอย่าเสียเปรียบนะ ไอ้
อืม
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 ผมจะดูที่ฟันนะ เออยิ้มไม่ยิ้มหน้าเปลี่ยนไม่ได้ครับไม่ได้ครับหน้าเปลี่ยนนะครับ หน้าเปลี่ยนต้องโดนนะ ไหนอะ โอ้
อืม
โหเสียเปรียบนะอ่ายิ้ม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  อ่าเองยิ้มนะเองยิ้มนะ อ่ะฮะต่อคนต่อไปฮะ เอ้ยไม่ได้คนต่อไปคลิปต่อไป
อืม
โอ้โห
อืม
เสียเปรียบนะกำลังเสียเปรียบไอ้ยยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้ว ยิ้มอีกแล้วนะครับทุกคน นะ
อืม อืมอืม
เป็นไง โอ้โห
อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไง
อืมอืมอืม
เป็นไง ออกอาการยัง ออกอาการยัง ไม่คือไม่มีอาการเลยเหรอ ไม่มีอาการเลยเหรอยิ้มหน่อยก็ได้นะยิ้มหน่อยฉีกยิ้มหน่อยเนี่ยฉีกยิ้มหน่อย
อืม อืมอืม
ฉีกยิ้มหน่อยก็ได้ ไหนมีอะไรไหม มันนะเสียเปรียบนะตอนนี้เสียเปรียบนะขยับปากนะบายขยับปาก ขยับปากนะครับทุกคน เองออกการอ่ะเองออกการ โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างฮะเป็นไง
เป็นไงเลยล่ะ ใคร
คือผมคือผมไม่โดนเลยนะ
ใครคิดเกมนี้เนี่ย
คือผมไม่โดนเลย คือผมอยากโดนเยอะกว่านี้
<laughs> คือแบบในใจรู้นะแบบลึกๆแบบโอ้โหว้าวแบบเนี้ย
ไม่ได้คิดอะไรก็เอา
คือแบบคือแบบเอิญมองไปน้ำลายเงี้ย คือลูกลูกลูกกระเดือกไหลลงไปแล้วอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ลึกกระเดื่อง ลึกกระเดื่อง <laughs> ก็คือเอาผมไม่ลงก็แค่นั้นเนี่ยเออทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะเออ คิดอะไรไม่ออกแล้วเออเออคิดอะไรไม่ออกแล้ว <laughs> ก็ผมก็ผมก็คิดอะไรไม่ออกนะ
<laughs> เอาเร็ว
เออก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
มา
เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า บายบาย